ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน สวัสดีค่ะ ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน โดยสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดทำขึ้นเพื่อเป็นคลังความรู้สารสนเทศ เป็นการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อการเข้าถึงสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกกลุ่ม สนับสนุนการสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน แบ่งเป็นสี่หมวดหมู่ได้แก่ หนึ่ง หมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี สอง หมวดสุขภาพและสมุนไพร สาม หมวดการท่องเที่ยว สี่ หมวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในช่วงนี้ขอนำเสนอในหมวดสุขภาพและสมุนไพรค่ะ ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน หมวดสุขภาพและสมุนไพร อี พี ห้า เรื่อง สิบ สมุนไพรป้องกันสมองเสื่อมและสมุนไพรป้องกันอัลไซเมอร์ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าความเสื่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในทุกอวัยวะของร่างกาย ความเสื่อมถอยนี้มักจะแปรผันตรงกับอายุที่เพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือในผู้สูงอายุเราจึงมักพบว่ามีการทำงานของอวัยวะต่างๆที่ไม่เหมือนกับคนในวัยหนุ่มสาวอีกต่อไปนะคะ สมองก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่มีความเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกับอวัยวะอื่นๆ แต่เพราะสมองคือส่วนสำคัญในการสั่งการ การทำงานของอวัยวะและระบบต่างๆของร่างกาย ดังนั้นการเสื่อมถอยของสมองจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพราะอาจนำมาสู่ภาวะสมองเสื่อมและสร้างความลำบากให้แก่ผู้ป่วยไม่น้อยค่ะ การป้องกันและบำรุงสมองจึงเป็นสิ่งที่สมควรทำเสียแต่เนิ่นๆ เพื่อชะลอความเสื่อมของสมอง เพื่อให้คุณมีความสุขในชีวิตบั้นปลายได้อย่างยืนยาวนะคะ ทางรายการขอนำข้อมูล สิบ สมุนไพรที่จะช่วยป้องกันและรักษาสมองเสื่อม สมุนไพรทั้ง สิบ ชนิดมีอะไรบ้างไปทำความรู้จักกันเลยค่ะสมุนไพรอย่างแรกนะคะก็คือขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากสรรพคุณที่หลากหลายและช่วยรักษาบรรเทาอาการต่างๆของร่างกายได้หลายระบบ สำหรับในสมองนั้นขมิ้นชันจะช่วยป้องกันการเกาะกลุ่มของโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งสารตัวนี้จะไปออกฤทธิ์มีผลทำให้เซลล์สมองทำงานได้น้อยลง เมื่อสารตัวนี้ไม่เกาะกลุ่มกันไปขัดขวางการทำงานของเซลล์สมอง ก็จะทำให้เซลล์สมองสามารถทำงานได้อย่างปกติค่ะสมุนไพรอย่างที่สองนะคะ กลีบบัวแดง ใครจะคิดว่ากลีบของบัวแดง ดอกไม้ที่เรานิยมนำมาบูชาพระ ก็มีสรรพคุณโดดเด่นในเรื่องของการบำรุงสมองเช่นกันนะคะ โดยสรรพคุณของกลีบบัวแดงนั้น จะเหมือนกับของขมิ้นชัน คือช่วยป้องกันการเกาะกลุ่มของโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งจะไปขัดขวางการทำงานของเซลล์สมอง ทำให้เซลล์สมองทำงานได้อย่างเป็นปกติสมุนไพรตัวที่สามก็คือใบบัวบกค่ะ ในใบบัวบกเองก็มีสรรพคุณที่ออกฤทธิ์ต่อระบบต่างๆของร่างกายหลายระบบนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นพืชสมุนไพรที่หาง่ายและนิยมนำมาบริโภคในหลายรูปแบบ ซึ่งสรรพคุณที่โดดเด่นต่อการบำรุงสมองของใบบัวบกจะอยู่ที่การมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ไม่ให้สมองอยู่ในภาวะของการขาดเลือดนะคะ สมุนไพรตัวที่สี่ก็คือดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันที่เรานิยมนำมาคั้นน้ำเพื่อเป็นสีผสมอาหาร หรือนิยมนำไปดื่มเป็นเครื่องดื่ม ดับกระหายก็มีสรรพคุณที่ดีในการบำรุงสมองเช่นกันค่ะ โดยสรรพคุณที่โดดเด่นของดอกอัญชัน คือการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และช่วยขยายหลอดเลือดขนาดเล็กให้ทำงานได้อย่างเต็มที่จึงช่วยเพิ่มปริมาณของเลือดที่ไปเลี้ยงสมองค่ะ ตัวที่ห้า แปะก๊วยนะคะ แปะก๊วยก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีค่ะ เพราะเป็นส่วนประกอบของอาหารทั้งคาวและหวานหลายชนิดนะคะ นอกจากความอร่อยในแปะก๊วยยังมีสรรพคุณที่น่าสนใจ เพราะมีงานวิจัยหลายงานที่บ่งชี้ว่าแปะก๊วยสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมองทำให้เซลล์สมองได้รับเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นค่ะ สมุนไพรตัวที่หก พรหมิ เป็นสมุนไพรชื่อไม่คุ้นหูนะคะ ที่ได้รับความนิยมในตำรับยาอายุรเวทของทางอินเดียมาช้านานค่ะ ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าพรหมิมีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงความจำและบำรุงสมอง โดยการกระตุ้นสารสื่อประสาทและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะ นอกจากนี้พรหมิเองก็ยังช่วยลดความตื่นเต้นและคลายความเครียดได้ดีนะคะ รวมไปถึงช่วยลดการอักเสบของสมองและช่วยป้องกันเซลล์สมองค่ะสมุนไพรตัวที่เจ็ด ผักโขมนะคะ ผักโขมมีปริมาณของกรดโฟลิกที่สูง และมีเอนไซม์ที่มีประโยชน์ต่อระบบประสาทนะคะ นอกจากนี้ผักโขมยังมีสรรพคุณในการช่วยลดอาการ ของความจำเสื่อม ซึ่งผักโขมสามารถรับประทานได้ในรูปแบบของการนำไปประกอบอาหารที่หลากหลายนะคะ ผักโขมจึงเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรบำรุงสมองที่หาได้ง่ายอีกชนิดหนึ่งค่ะ สมุนไพรอย่างที่แปด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งรวมสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะคะ นอกจากนี้ในเบอร์รี่แต่ละชนิดก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิดค่ะ แต่สรรพคุณที่มีต่อสมองของเบอร์รี่ก็มีความน่าสนใจไม่น้อย เพราะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์ประสาทค่ะ สมุนไพรอย่างที่เก้านะคะ แอปเปิล แอปเปิลจัดเป็นผลไม้มหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะในแอปเปิลเองก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่น่าสนใจหลายชนิดค่ะ นอกจากนี้แอปเปิลยังได้รับความนิยมในฐานะของผลไม้ที่นิยมใช้ในการลดน้ำหนัก ส่วนสรรพคุณต่อสมอง แอปเปิลจะช่วยเพิ่มการสร้างสารสื่อประสาทในสมองที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความจำในสมองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ช็อกโกแลตแท้ค่ะ ช็อกโกแลตมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดในสมอง นอกจากนี้ช็อกโกแลตยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง และช่วยพัฒนาความจำได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข ทำให้อารมณ์ดีและช่วยคลายเครียดได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสมุนไพรบำรุงสมอง และช่วยป้องกันรักษาโรคสมองเสื่อมนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการใช้สมุนไพรดังกล่าวแล้วก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตให้สมบูรณ์อยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความเครียดนะคะ เพราะความเครียดก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สมองของเรามีสมดุลของสารเคมีที่ผิดปกติ และอาจไปส่งเสริมให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้อย่างไม่คาดคิดค่ะ